วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ในปีนี้นับเป็นปีที่ 4วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียจัดที่มีการอบรมธรรมทายาทหญิง ขึ้น อบรมธรรมทายาทหญิงขึ้นโดยแบ่งเป็น2รุ่นคือ ยุวธรรมทายาทหญิง อบรมระหว่างวันที่22ถึง29กรกฎาคม พุทธศักราช 2550ดีมากเลยล้วนแต่ผู้มีบุญทั้งสิ้น ใช้ช่วงปิดเทอมมาอบรม และมัชฌิมธรรมทายาทหญิงอบรมระหว่างวันที่18ถึง26สิงหาคม พุทธศักราช 2550 เพื่อฝึกฝนเหล่าเทพธิดาตัวน้อยๆให้กลายเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์ พร้อม 200% โดยหลักสูตรการอบรมจะเน้นเรื่องการฝึกสมาธิ เรื่องพุทธประวัติ เรื่องวัฒนธรรมชาวพุทธ เรื่องกริยามารยาท รวมไปถึงศิลปะการแกะสลัก งานฝีมือและการประกอบอาหาร ปีนี้มีผู้เข้ารับการอบรม ยุวธรรมทายาทหญิง15คน และมัชฌิมธรรมทายาทหญิง14คน รวมทั้งหมด29คน จากรัฐมินนิโซตาวอชิงตันโอเรกอนและแคลิฟอร์เนีย เด็กหญิงคาทีนา เกวลิน หนึ่งในยอดหญิงวัยใสใจสะอาด ได้เขียนบรรยายความรู้สึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อดังนี้ เธอมีเพลงให้ฟังด้วยนะ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ เราคงจำเธอได้เธอเคยมาเข้าโรงเรียน กับคุณแม่ของเธอ หนูชื่อเด็กหญิงคาทิน่าเกวรินเดี๋ยวเราจะจำได้เลย คือเธอ จะมีวิธีป้องปากอะไรต่างๆที่ I love you หลายอะไรต่างๆที่ เป็นอะไรล่ะสัญลักษณ์ของเธอเลย เครื่องหมายการค้าของเธอเลย ตอนนี้เธออายุได้9 ขวบแล้วค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคาทิน่าเกวลินอายุ9 ขวบค่ะ เวลาหนูนั่งสมาธิ บางครั้งหนูจะเห็นเป็นแสงสว่างสีต่างๆและมีดวงแก้วผุดขึ้น จากกลางท้อง ดวงแก้วของหนูมีสีฟ้าอ่อนใส แล้วก็สว่างขึ้นเรื่อยๆก็ต้อง ให้เห็นเรื่อยๆสิลูกเห็นเรื่อยๆบางครั้งหนูจะเห็นหลวงพ่ออยู่กลางดวงแก้ว หลวงพ่อคอยสอนว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดให้หนูด้วย หนูมีเพื่อนที่แสนดี คือดวงแก้วในตัว ถ้าภาษาอังกฤษก็คือแซนดี้ ถ้าภาษาไทยก็แสนดี หนูจึงรักดวงแก้วดวงนี้มากค่ะ แต่ที่แน่นอนที่สุดเหนือกว่าสิ่งอื่นใดในโลกที่กว้างใหญ่ไปนี้คือ หนูเลิฟหลวงพ่อมากที่สุดเลยค่ะ หลวงพ่อเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในความคิดของหนู เป็นคุณครูที่ใจดี จีได้เหมือนกันจ้ะจีได้เหมือนตินราชสีห์จ้ะ หลวงพ่อทำทุกอย่างเพื่อหนูและทุกคนในโลกนี้ พวกเราเป็นหนี้บุญคุณหลวงปู่หลวงพ่อและคุณยาย ที่ได้นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสั่งสอน หนูมีความสุขมากที่มีหลวงพ่อในชีวิต นี่ครูผู้ใหญ่ก็ปลื้มใจนะ สาวน้อยตัวนิดๆชื่นชม อยากจะพบหลวงพ่อในกลางกายทุกวันเลยค่ะอ๋อยินดีจ้ะ ตรงนั้นเป็นสโมสรที่ เราจะพบกันเนาะ หลวงพ่อคะ คุณพ่อคุณแม่นีนี่มันนี่มันนี่ แมนนี่มันนี่ ใช่หรือเปล่าไม่ทราบในชื่อนี้เนี่ย นี่นี่ แต่ไม่มีนี่ รวยอย่างเดียว พี่คลินและพี่เคนาดฝากกราบนมัสการหลวงพ่อเลยค่ะพวกเรา รักและคิดถึงหลวงพ่อมากๆเจ้าค่ะ นี่ก็เป็น จดหมายสั้นๆของเธอนะจ๊ะแล้วเธอมีเพลงมาฝากด้วย
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อค่ะ หนูชื่อกะทีน่าอายุ9 ขวบ หนูมาจากอาซูซ่า หนูอบรมธรรมทายาทหญิงครั้งที่4ค่ะ หนูจะร้องเพลงให้หลวงพ่อฟังค่ะ เพลงชื่อ If You Love Me For Me ค่ะ Once a lad, met on land, you're a gentle one, says she. In my heart I'd be glad if you loved me for me. You say your love is true, and I hope that it will be. I'd be sure if I knew that you Loved me for me. Could I be the one you're seeking? Will I be the one you choose? Can you tell my heart is beating? My eyes will give you clues. What you see may be deceiving. Truth lies underneath the skin. Hope will blossom by believing the heart that lies within. I'll be yours. Together we shall always be as one. If you loved me for me, if you loved me for me. หมอโดนคนทำได้หมอโดนคนทำได้หมอโดนคนทำได้ I love you หลาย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 เด้อกราบนมัสการเจ้าข้าหลวงพ่อค่ะ เย้
โอ้สุดยอดเลยสาวน้อยคาที่หน้าเกวลินร้องเพราะมากเลย ยังกับมืออาชีพIf you love me for me I love แน่นอน Love only you จ้ะ
Only you can make the world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you.
Can make this world seem bright. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do and fill my heart with love. Well, only you Only you. Only you can make this world seem bright. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do and fill my heart with love. But only you, only you.
And only you. One and only you.
สุดยอดเลย ทั้งเก่งและดีเลยลูก ชั้นหนึ่ง ขณะเดียวกันในปีนี้ยังมีสีสันการอบรมที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือ เด็กหญิงอารดาบัตทันหรือน้องแพร ของคุณแม่อริสาเหลืองสุวิมล และคุณพ่อ เพทริเชอร์ชาวโรมาเนีย ซึ่งอายุ ของเธอเพียง5 ขวบครึ่ง กำลังเรียนอยู่ชั้นอนุบาลอายุไล่เรียกสาวน้อยไอโกะ คุณครูไอโกะ น้องแพรเป็นเด็กที่เรียบร้อยน่ารักมีน้ำใจ และก็ขี้อายมาก ใครเห็นแล้วก็มักจะรักและเอ็นดูเธอเป็นพิเศษเลย ไม่น่าเชื่อว่าน้องแพรน่ะตั้งใจมาอบรมในครั้งนี้ด้วยตนเอง สมัครใจมา ทั้งยังยืนยันหนักแน่นด้วยเจตนาที่แน่วแน่ ไม่หวั่นไหวกับการถือศีลแปด ไม่ทานอาหารเย็น5 ขวบครึ่งนะ แม้จะเป็นครั้งแรกที่ต้องจากบ้าน น้องแพรก็ไม่ร้องไห้ ไม่คิดถึงบ้าน ตั้งใจอยู่จนครบหลักสูตรเลยสาธุ เพียงแต่ให้น้องแพรนอนหลับให้เต็มอิ่มทุกคืนคืนละ10 ชั่วโมงเท่านั้น เพราะน้องแพรไม่นอนกลางวันค่ะโอ้สุดยอดเลย เมื่อถึงเวลานั่งสมาธิน้องแพรจะนั่งตัวตรง หลังตรง และไม่หลับ ในวันแรกหลังจากนั่งสมาธิเสร็จแล้วพระอาจารย์บอกให้ทุกคนจดบันทึกผลการปฏิบัติธรรม โดยเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองด้วย น้องแพรเข้าใจว่าพระอาจารย์ได้เขียนชื่อตัวเอง แต่พระอาจารย์บอกให้บันทึกผลการปฏิบัติธรรม แต่เธอเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง เธอจึงเริ่มเขียนว่าอารดาบัทัน ไปได้เกือบ6 บรรทัด เขียนไปตลอดอาราดาบัตทันอาราดาบัตทัน เชียร์กันน่าดูอาราดาบัตทัน จนพี่เลี้ยงเหลือไปเห็นยังบอกน้องแพร พระอาจารย์ให้เขียนว่านั่งสมาธิแล้วเห็นอะไรบ้าง น้องแพร ถึงได้ถึงบางอ้อบอกอ๋อ5 ขวบครึ่งนะ เธอหันมาวาดรูปดวงแก้วใหญ่ๆเต็มหน้ากระดาษเลย พร้อมเขียนว่า My crystal is big ดวงแก้วของฉันเบ้อเร่อ นี่5 ขวบครึ่ง ว่าพี่เลี้ยงถามว่าดวงแก้วใหญ่แค่ไหน น้องแพรก็บอกว่าเท่ากับสุดอ้อมแขนของพี่เลี้ยงคนที่ถาม อย่างนี้เลย ได้ก่อนจะเข้ารับการอบรมน้องแพรก็เคยนั่งสมาธิเห็นดวงแก้ว และมหาธรรมกายเจดีย์มาแล้ว แต่ในครั้งนั้นน้องแพรไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอย่างไร บอกได้แต่เพียงว่าเห็นองค์พระเต็มไปหมดเลย ทุกคนสวมชุดขาวสวดมนต์นั่งสมาธิ คุณแม่จึงให้น้องแพรลองวาดรูป แล้วก็ว่ารูปนั้นมีรูปทรงเหมือนมหาธรรมกายเจดีย์นั่นเอง ตลอดเวลาที่น้องแพรมาอบรมน้าสาวได้ให้เงินน้องแพรเพื่อทำบุญทุกวันวันละ1 เหรียญ น้องแพรก็หยอดเงินทำบุญใส่ตู้ทำบุญที่วัดทุกวันจนหมดเลย และก็เอาบุญให้คุณตาและคุณแม่ ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของท่านทั้งสอง โอ้5 ขวบครึ่งคิดได้5 ขวบครึ่งเนี่ย คิดทำบุญแล้วก็เพื่อวันคล้ายวันเกิด ของคุณตาและคุณแม่ นอกจากการสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วน้องแพรยังทำกิจกรรมทุกอย่างร่วมกับพี่ๆโดยไม่งอแง ไม่แง่งอนเลย ทั้งการออกกำลังกาย ระบายสีบ้านนก เพ้น ชุดกาแฟเป็นของขวัญให้คุณแม่ด้วย น่ารักมากเลย แต่ว่าน้องแพรเป็นเยาวชนยุคใหม่หัวใจคุณภาพ แล้วก็เป็นธรรมทายาทหญิงเก่งและดีที่อายุน้อยที่สุดในโลกเลยสาธุ สุดยอดเดี๋ยวเรามาดู รูป สาวน้อย ทั้งสองคนที่เขียนเรื่องให้เราฟังนะจ๊ะ นี่คาที่หน้าเกวเรียนยุค9 ขวบที่ ร้องเพลงเพราะที่สุดในโลกเลย นี่ แล้วก็เด็กหญิงอรดาปัตตันน้องแพรอายุ5 ขวบครึ่งนี้ นั่งสมาธิพร้อมกับพี่ๆก่อนเขานอนทุกคืน และวาดรูป ดวงแก้ว มาทำกายใจดี น่ารักมากเลย โอ้ยน่ารัก น่ารักมาก นี่โอ้ยน้องแพรรับบุญทำความสะอาดสุขวิมานด้วย โอ้น่ารักมากเลย เป็นเด็กเก่งและดีจ้า น้องแพรร่วมกิจกรรมกับพี่ๆธรรมทายาทหญิง นี่ โอ้โหน่ารักมากเลยน่ารักทุกคนเลย ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง แม้เสื้อเบอร์ S ก็ยังใหญ่กว่าหนูเยอะเลยค่ะ เพราะไม่มีอะไรที่จะเล็กกว่านี้แล้ว นี่ ต้องสวมชุดใหญ่นี่เพราะเราเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่นี่ เห็นไหมจ๊ะ พวกเรา จะโตให้ทันเสื้อธรรมทายาทตัวแสนใหญ่แสนดี ไซส์ S แต่ไซส์ S นี่เราจะพยายามโตให้ทันเสื้อ นี่คือความตั้งใจของเธอโอ้โห สุดยอดเลย เช็ดทำความสะอาดภาชนะหลังรับประทานอาหารเสร็จแล้วตามหลักวัฒนธรรมชาวพุทธ นี่ซึ่งเป็นวัฒนธรรมสากล ที่ทุกคนในโลกต้องศึกษา จุดเทียนใจไฟนิรันดร์บูชาพระประธานด้วยความเคารพ ดีมากเลยลูกดีมากเลย แล้วก็กลั่นใจให้ใสๆด้วยกันสวดมนต์และนั่งสมาธิร่วมกันนี่ เธอมีบุญมากดีสร้างบารมีตั้งแต่ยังเยาว์วัยเธออธิษฐานจิตกันมาดี นี่ โครงการลมยุวธรรมทายาทรุ่นที่4จำนวน15คน โชว์ผลงาน สุดยอดเลย สุดยอด ดีมาก นี่มัชฌิมธรรมทายาทหญิงร่วมกันทำไอศกรีมถวายพระอาจารย์ นี่รุ่นพี่ แล้วก็มีโครงการอบรม มัชฌิมธรรมทายาทหญิงรุ่นที่4ฟังการ บรรยายเรื่องการป้องกันตัวเอง จากท่านตำรวจบลูส บริหาร นามสกุลบริหาร วันนั้นมากับคุณแม่เนี่ย รูปหล่อซะด้วย สูงใหญ่ทีเดียว หล่อล่ำ เป็นคนหล่อล่ำ ให้เจริญเจริญไปเป็นอธิบดีตำรวจเถอะ นี่เจ้านี่ เห็นแล้วนี่น่าชื่นใจ ขนาดครูไม่ใหญ่เนี่ย เวลาเข้าโรงเรียนนี่นะ ลมมันขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย ได้เห็นตัวเล็กๆเหล่านี้เนี่ย ทำความดีอะไรเนี่ยนะจ๊ะ มันก็ทำให้ มีแหงใจที่จะเข้าโรงเรียนเนี่ยมาสอนมีแหงใจจ้ะ